แอดมีความฝันครับของพ่อสนเนาะอ่าเป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นถูกหวยเอาบ่แม่นถูกลอตเตอรี่ซะอ่าถูกลอตเตอรี่ที่เพิ่นเบิ่งคลิปของแอดครับผมที่น้องภูมิหยิบใบไม้ให้เนาะเพิ่นถูกลอตเตอรี่หกหนึ่งสี่สิบกว่าใบครับแล้วมื้อเช้าเนี่ยครับเพิ่นโทรมาหาแอดบอกว่าคนมีโชคเมื่อคืนนี้น้องภูมิมาหาว่าซั่นมาแบบโอ้ยราชรถมาแบบเต็มยศเลยว่าซั่นเอ้าน้องภูมิจังได๋สิไปหาพ่อสนอยู่มาเลเซียว่าซั่นดอกบ่แม่นเพิ่นมาในความฝันว่าซั่นว่าป๊าดไปในความฝันขี่ราชรถไปแล้วที่มันน่าแปลกใจกว่านั้นน่าว่าเป็นแต่ขนลุกว่าซั่นว่าหลังจากที่เพิ่นฝันจบแล้วเพิ่นข้ามฝั่งมาตลาดอยู่ฝั่งไทยครับฝันเมื่อคืนตอนเช้าก็ข้ามฝั่งมาฝั่งไทยครับฝันที่เป็นจริงว่าซั่นโอ้เป็นจังไดพ่อฝันที่เป็นจริงมันเป็นจังไดแนวนี้ว่าซั่นดอกเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าน้องภูมิขี่ขี่ราชรถครับเทียมช้างเอราวัณมาหามาหาเพิ่นมานี่การแต่งตัวของน้องภูมินี่แบบใส่แต่งตัวคือนักธุรกิจว่าซั่นเอ้านักธุรกิจจังไดเนาะบาดนี้น้องภูมิตัวน้อยๆใส่สูทผูกเนคไทครับคือจังนักธุรกิจเพิ่นว่าโอ้ยราศีจับขนาดว่าซั่นบาดนี้ว่าแล้วเพิ่นเอากระดาษมายื่นเลขให้ว่าซั่นพับกระดาษมายื่นเลขให้เอาเลขยังพ่อเอาซั่นผมถามโอ้อยากฮู้ตัวเลขคักเพิ่นเลยว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวว่าซั่นเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเอามายื่นเลขให้แล้วบัดนี้บอกคุณพ่อสนว่าหลับตาก่อนเด้อว่าซั่นหลับตาหลับตาแล้วเราจังค่อยเปิดเบิ่งว่าซั่นบัดเปิดออกมาแล้วตัวเลขเหลี่ยมยุบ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 อยู่ไหมครับเป็นตัวเลขเอาตัวเลขเป็นสีใดพ่อคือสี่เหลี่ยมแดงบ่ตัวเลขบ่แดงว่าซั่นดำบ่บ่ดำเอามันเป็นสีไหนแดงกับแดงแดงกับบ่แดงดำกับบ่ดำหรอมันเป็นสีไหนบาดนี้เป็นสีทองว่าซั่นตัวเลขเป็นสีทองเอาเป็นสีทองเหลี่ยมยุบๆเลยเลยบ่พ่อว่าซั่นแม่นว่าซั่นโอ้ยจะแม่นฝันคักฝันแนวว่าซั่นเพิ่นว่าบาดนี้เพิ่นบอกว่า ตัวเลขที่เพิ่นเอาให้เนาะเพิ่นก็ให้ให้ไปซื้อนั่นละ บาดนี้หลังจากนั้น เพิ่นก็ให้ได้ตัวเลขแล้ว เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะว่า แอดสิเล่าคร่าวๆก่อนเด้อ สิเล่าสู่ฟังคร่าวๆน้องภูมิเพิ่นบอกว่า เพิ่นมาแต่สวรรค์ เพิ่นเป็นเทวดา นี่คือความฝันเด้อครับเด้อ อันนี้คือความฝันโปรดใช้วิจารณญาณครับเพิ่นเป็นเทวดาแล้วคราวนี้ เพิ่นลงมาโลกมนุษย์ว่าซั่น อ่า เพิ่นมีเวลา มาบ่โดนปานใด ครึ่งวันของโลกมนุษย์ บ่แม่น ผิดครับ ครึ่งวันของสวรรค์ ทั้งสวรรค์ทั้งเมืองบาดาลเพิ่นว่าครึ่งวันเนี่ยเท่ากับห้าสิบปีของโลกมนุษย์ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ว่าซั่นอันนี้คือน้องภูมิในความฝันบอกพ่อสน เพิ่นก็เล่าหลายๆอย่างให้ฟังอยู่เนาะ เล่าสู่พ่อสนฟังนั่นล่ะแอดก็จำบ่ได้คือกัน จำบ่ได้รายละเอียดแบบ เป๊ะๆเนาะครับกับฟังคร่าวๆแล้วกัน หลังจากนั้นเสร็จว่าซั่น เพิ่นก็บอกว่าให้พ่อสนเนี่ย ก็ให้ไปทำบุญเด้อว่าซั่นบอกพร้อมว่าให้ไปทำอยู่นครสวรรค์ เป็นไปได้จังไหนครับบอกให้ไปบอกว่าให้ไปเฮ็ดบุญอยู่นครสวรรค์ว่าซั่น พ่อสนตื่นเช้ามา เราสู่น้องชายฟังเสร็จ บอกน้องชายเลยน้องชายเพิ่นอยู่เมืองไทยครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่มาเลเซีย เพิ่นถูกเพิ่นได้รางวัลสี่สิบใบเนาะหกหนึ่งครับที่แอดนำเสนอคลิปไปเพิ่นเบิ่งคลิป แล้วเพิ่นก็ถูกลอตเตอรี่สี่สิบกว่าใบ ก็เลยให้ไปเฮ็ดบุญอยู่ที่นครสวรรค์ บอกพร้อมว่าให้ไปจังซี่ให้ขี่รถตู้ไปอย่าขี่มอเตอร์ไซค์ไป อย่าขี่เอากระบะให้เอารถตู้ไป แล้วก็เอา ให้มี ผู้หญิง มีผู้หญิงไปนำ สามคนหรือจังไดนี่ล่ะ นะครับนี่ในความฝัน พอสนเพิ่นก็สั่ง น้องเรียบร้อยให้ไปเฮ็ดบุญ แล้วบอกอีกว่าอ่า หมู่ที่เฮ็ดงานนำกันว่าซั่น ลูกเพิ่นสิประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตครับ ให้เฮ็ดบุญนำเพิ่นนำ โอ้ยเว้ามาแล้วขนลุก พอเช้ามาครับ หมู่เพิ่นที่เฮ็ดงานอยู่นำกันนะว่า ลูกน่ะประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว ตอนที่คุยกับพ่อสนครับ นี่ตอนนี้ยังขนลุกเลย ขนสิบ่ค่อยมีครับสังเกตตุ่มรถ นะ ตอนที่แอดมาเล่าต่อนี่ยังขนลุกอยู่ โอ้ยขนหัวลุกหยาบๆให้เฮ็ดบุญนำเพิ่นนำพ่อสนเพิ่นก็เลยเฮ็ดบุญไปห้าร้อยครับ เนาะหลังจากที่เพิ่นคุยกับน้องเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ เพิ่นมาตลาดข้ามมาฝั่งไทยเขามีเวลาปิดเปิดแป๊บนึงให้สามารถ อ่าข้ามมาได้ครับ พอเพิ่นมาตลาด มีแม่ค้าลอตเตอรี่ครับ เอาลอตเตอรี่มาให้พ่อสนสี่สิบใบ บอกว่ามีคนให้เอามาให้ว่าซั่น บืดบาทนี่เห็นลอตเตอรี่ตั้งสี่สิบใบเอ้า ฮู้จักกันก็บ่ฮู้จักกันคือฮู้จักชื่อผมว่าซั่น มีคนบอกให้เอามาให้แม่ค้าลอตเตอรี่บอกซ้ำนี่ ผมบ่ได้สั่งเด้ เพิ่นคือสิเอาให้เอามาให้ มีคนบอกว่าซั่น เอ้า โอ้ย บ่แล้วผม ขนคิงลุก เดี๋ยว บาทนี่ตัวเลขที่เพิ่นเอามาให้นะครับสี่สิบใบนะมีเลขตัวเดียวล้วนๆเลยเลขตัวที่น้องภูมิ ยื่นให้พ่อสนที่เหลี่ยมยุบๆนะครับ ตัวเลขตัวเดียวกันเลย โอ้ยว่าซั่นแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นบ่แม่นผู้อื่นนะเอามาให้ถือคนบ่ว่าซั่นถูกเพิ่นว่าถูกถูกคนพ่อสน อันซื้อสนนี่ถือคนแล้วเอามาให้ถูกคนแล้ว กะซั่นผมเอาเด้ว่าซั่น กะเอามาให้เจ้าเจ้าก็เอาติว่าซั่น เพิ่นควักเงินทันทีครับ สี่พัน บาท ลอตเตอรี่สี่สิบใบเลขตัวเดียวล้วนๆหางเดียวพร้อม โอ้ยบาทนี้ ตอนที่คุยกันครับพ่อสนอยู่นั่น ขนคิงนี่ ลุกอยู่ตลอดนะครับผม บ่อยากสิเสียเนาะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกสี่สิบกว่าใบคือกันหกหนึ่งเนาะครับ ที่ แอดนำทำคลิปลงเสนอ อ่าน้องภูมิเด็ดหยิบใบไม้เลขหกหนึ่งนะครับเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกเลยนะครับในคลิปก็เว้าว่า ดูด้านหน้าเป็นหนึ่งหกดูด้านหลังเป็นศูนย์หนึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เห็นเลขศูนย์เพิ่นเห็นเป็นเลขหกหนึ่งอย่างเดียว เพิ่นก็ อ่าโทรสั่งลอตเตอรี่ไอ้กับเจ้าประจำที่อยู่ฝั่งไทยนะครับ หกหนึ่งมีเท่าใดเพิ่นเอาหมดเพิ่นได้สี่สิบกว่าใบ นะครับ โอ้ย มานี่ก็เลยบอก พ่อบอกพ่อสน ขออนุญาตอัดคลิป ขออนุญาตอัดคลิป ขอนำเสนอ เอฟ ซี นะ เพิ่นบอกว่าโอ้ยอย่าฟ้าวว่าซั่น อย่าฟ้าวเถาะว่าซั่น โอ้ ตอนนี้ยังบ่ทันมีคลิปลงเลยนี่ขออันนี้ความฝันของพ่อนี่ขนาดผมฟังผมยังขนคิงลุกขนาดนี้ ฝันที่ยังคือสิเป็นจริงเป็นคักขนาดนั้น น้องภูมิขี่ช้างเอราวัณมา น้องภูมิบอกเองว่าช้างที่เทียบราชรถมานั่นเป็นช้างเอราวัณ อย่าพึ่งเถอะ พ่อสนบอกอย่าพึ่ง นะครับ บอกว่าเอาเอาจังสี่ถ้าสิลงรออีกจักสองจักมือสองมือซะ ขอรอขอรอขอรอก่อนอย่าพึ่งลง นะครับ เพราะฉะนั้น เอา ที่จริง พ่อสนบ่อยากให้ลง นะครับบ่อยากให้ลงเลย แต่ว่าแอดก็ว่าโอ้ยขออนุญาตเอาไปแบ่งปันเด้อพ่อขออนุญาตบาดคำจังไดกะคลิปนี้ขอให้ลงแน่ เพิ่นก็เลยเอาก็สั่นกะรอ รอซะก่อนเนาะอยากมือสองมือจังค่อยจังค่อยลงซะตัวเลขนะ นะครับ ก็เลยได้มาเว้าแต่ความฝันนี่ล่ะสู่ฟัง รับปากเพิ่นแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิผิดคำเว้า แต่อย่างน้อยๆพ่อสนกับ อีกมือสองมือครับเดี๋ยวเพิ่นสิบอกมากะ ถ้าแอดคิดก็คิดว่า อาจสิรอยืนยันอีหยังสักอย่างหนึ่ง ก็เป็นไปได้ครับอ้อแล้วที่สำคัญครับน้องภูมิในฝันเนี่ยบอกว่า เพิ่นเล่าเรื่องของพ่อของแม่ที่เป็นปัจจุบันนี่ให้ฟังนำล่ะ ในฝันครับแล้วก็บอกว่าหลังวันที่สิบหกหลังเลขออกแล้วครับ สิมีของกำนันมาให้ แต่ว่าให้หลังเลขออกก่อนสิมีของกำนันมาให้ โอ้ บาดนี้ก็เลยคิดโอ้ยพ่อพ่อบ่แม่นพ่อสิถูกรางวัลที่หนึ่งซะบ่พ่อว่าซั่นดอก ก็จักแล้วว่าซั่น ก็บ่ฮู้คือกัน ก็เลยโอ้ตายแล้ว ทั้งใจก็อยากเฝ้าลงคลิปอยากเสนอตัวเลขให้ เอฟ ซี แต่ว่าก็ขัดคำเว้าที่รับปากกับทางพ่อสนบ่ได้ เนาะครับเนาะจังไดก็ ให้ เอฟ ซี รอติดตามนิดนึงครับตัวเลขนั้นได้แน่นอนถ้าใครสนใจเนาะก็ให้ติดตามไว้ แล้วก็ เอ่อ รออีกมือหรือสองมือครับเดี๋ยวก็สิได้ลงให้ให้เบิ่งครับ เลขตัวนี้ก็ สิถือว่างามบ่ก็งามอยู่แต่สิว่าบ่งามก็บ่งามบางสำนักก็ดับมานะครับบางสำนักก็เด่นมา ตอนแรกก็ บ่ได้สนใจบ่ได้มองเลขตัวนี้เลย สำหรับงวดนี้ครับแต่ว่าพอได้ฟัง ความฝันของพ่อสนแล้วนี่ ใจฮึบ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 ขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวสิไปหาลอตเตอรี่ไว้อยู่ ตอนแรกนี่แหละมีตลาดที่พี่บุญรักเนี่ยครับ สิไปหาลอตเตอรี่ไว้จักสี่ซ่าห้าสิบ บ่บ่ได้หลายไปเอาจักห้าหกใบพอ นะครับหาเทื่อมีโชคมีชัยนำเพิ่น เอาครับเพราะฉะนั้นขอโทษขออภัยที่คลิปนี้บ่สามารถลงตัวเลขได้นะครับคลิปที่แอดจะลงเดี๋ยวสิสัมภาษณ์พ่อสน โดยตรง ให้พ่อสนเล่าเลยนะครับเอาชัดเจนเอาเสียงพ่อสนเป็นคนเว้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้แอดฝากไปสำนีก่อนครับมาแจ้งข่าวถ้าสิถือว่าเป็นข่าวดีกะกะยังบ่ฮู้ว่าดีบ่หลังวันที่สิบหกจังค่อยสิฮู้ว่าดีหรือบ่ดีเนาะครับเนาะอ่ะคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ